In New York, I
อยู่ในเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดมอดต่อนะครับจากคลิกแล้วก็หาแร่ ไปนะครับตอนนี้หาแร่ไปและหาดินเหนียวไปแล้วครับตอนนี้มาทำอะไรกับวันนี้มาทำฟาร์มไม้กันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับพอเขาแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับช่องผมของแรกกดโกขึ้นช่วยสนับสนุนผมหน่อยครับถ้าถึง300ผู้ติดตามเมื่อไหร่ก็ได้นกมู ได้สดเกมเอได้สดเกมด้วยนะครับสนับสนุนผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ และ ใครอยากมาใน app messenger ก็สามารถได้เลยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคิดชื่อให้นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ ขอขอบคุณแค่2ไลค์และผู้ติดตามส่งคนจะมาทำคลิปก่อนนะครับโอเคจะมาเริ่มกันเลยครับ จึบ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 จับจึบจับดูแลสุขภาพของทุกท่านด้วยนะครับ ได้ดูแลสุขภาพของทุกท่านดีด้วยครับ มีบางคนยังไม่กดติดตาม 90% เลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้กำลังใจผมทำคลิปหรือได้สดด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคมาเริ่มเลยครับ นี่คือนอนก่อนนอนนอนนอน มอนเตอร์เกิดแล้ว มอยเกิดแล้ว เกิดแล้วมอนเตอร์นอน โอเคถึงแล้วครับโอเคเอา เหล็กออกมาปิ้งเคครับ อัดบล็อกก่อนนะครับ เอาวางไว้ก่อนครับ ใช้ไอ้ครับมั่งนะ อันนี้ มีดินไหม มีดิน มีธนู ไม่เกี่ยว แกว่าก็เกี่ยวนะครับ ทำกระเพราก่อนเพิ่มหน่อยกันไปครับ จบ จบ ย่างอาหารก่อน นะครับ ทานเยอะ ผมใช้ไม่หมดทั้งซีรีส์นะครับ ทานจะหมด ก็คือ copper เลยครับ ทำกล่องมาเยอะก่อนนะครับ ของกล่อง อีกกล่องนึงนะครับ จึ๊บ นี่ได้แล้วครับ คือ เอาไม้โอะมาเลยป่ะครับ ทำฟาร์มไม้แถวนี้กันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ เดี๋ยวอันเดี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 ยวเอาอันเดียว อันเดียวครับ เป็นไงครับฟาร์มไม้อัตโนมัติแบบนี้ โอ้ ภูมิใจมาก น่าครับภูมิใจมากผมอ่ะ ก็หาเหล็กอีกเพิ่มนะครับจะมาทำฟาร์มไม้อ่ะ นะครับ ไม้ของผมก็เริ่ม มีเยอะอยู่ไกลว่าใกล้จะหมด นะครับที่อาหารกันครับ ได้ไหมอ๋อไม้เพิ่มเติม ดีแล้วครับ และก็ไปก็คือ โอ้เหล็กอยู่ข้างบน มีพี่แอร์ลืมพี่แอร์ ไม่ เสียเวลามากลืมพี่แอร์ยังไง ฮะ ผมลืม ในที่สุดก็ได้อาหาร ไม่จำกัดเอาเพียมาอย่าที่ลืมนะก็เรา ผมที่ลืมมากเลยครับ เอาลืมเอานี่ คือขุด โอ้เหล็กเยอะ เอามา ปึ๊บ ลงไปเลยครับ ปึ๊บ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  อันนั้นก็ผมก็เล่นมันครับมอสนะครับนายนุมุ โอ้ย เผาเหล็กก่อนนะครับ โอ้ย จะตายแล้ว เผาก่อนนะครับ และผมก็ เอาบอลนิวมาก่อนครับ มาขยายพันธุ์สัตว์ครับ เดี๋ยวเอารั้วมาด้วยครับเอารั้วมา รั้วนี่ กลางไกลอยู่ไหนอ่ะ ดูในครัว กาขวามาพร้อมอ่ะ พร้อมเลยกาขวา เก็บ เดี๋ยวนี้ไอ้ออก โอเคก็ ขยายฟาร์มก่อนครับ คือ โอ้ยังไม่โก จึ๊บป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 ึ๊บ ฟาร์มซุปเกมผมเริ่มขยายใหญ่ ขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้โหผมแปะไม่เลือกเลยครับ โอ้ ดูสักเพลงผม ยาวไม่มีจำกัดเลย นะครับ ไม่ขายมั่ง ไม่เหล็ก ไม่เหล็กดูนะไงว่าไม่อยากทับถังน้ำ เปลืองเหล็กมาก ใช้น้ำแอ่งใช้น้ำธรรมชาติก็ได้ครับ เสร็จแล้วมั้ง ทำป่าเลยครับ 1 2 3 4โอเคก็วางเอา hopper ก่อนเลยครับไม้มีไหมมีอยู่เยอะเลย จึบ จึบจึบจึบ จึบ มีเหล็กอันนึงครับถังน้ำเลยครับ เก็บ เดือครับ เจ็บครับเนี่ย พี่แอะก็ไม่เป็นไรลงเหมืองก่อน นะครับ ตรงนี้เลยครับ เอาไม้อะไรดี ครับเก็บแปะ โอ้ โอ้โห ดีขึ้นเยอะ <laughs> สละจะบอกสละคนขี้เกียจ อย่าขี้เกียจนะครับ เตรียมไว้นะครับ เผา hopper ไว้ก่อนนะครับ ของใช้ hopper เยอะมาก นะครับ จิบจิบ จิบ อันนี้ก็บอก ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้แพงมากนะครับ ก่อนที่ลาจากการวันนี้ของขอเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ นอนก่อน ขอเคลียร์จากการวันนี้ขอเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับแล้วจะ ได้ปิดคลิปกันนะครับ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ทรายออก นะครับ เดี๋ยวเราก็ผม ทำอะไรกับพื้นที่นี้ก็ลุ้นกันเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ ดูนะครับว่าร่วมเหมืองก่อนนะครับ เจเวลฮอปเปอร์ เคลียร์ตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจัดการวันนี้ครับ ตึบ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  ผมก็จบที่เร็วหน่อยว่า ทำคลิปอย่างนี้นะ โรบอทนะครับ ตรงนี้อีกหน่อยนะครับ ตึบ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  ตึบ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  ปกติพ่อผมทำคลิปสั้นนะแต่ว่า เขาทำคลิปสั้นดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่าครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับทำฟาร์มไม้อัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคลิปหน้า กับคลิปหน้าลงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมขอนะครับ2 ไลค์และกดติดตาม2คนเดี๋ยวกลับมาทำคลิปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับได้จาก300ผมได้จาก300ผู้ติดตามแล้วครับสำหรับผมหน่อยครับสำหรับคลิปนี้เจอกันนะครับบ๊ายบาย